สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโปรแกรมเด็ดวอลเลย์บอลหญิง VNL ในรอบ final ซึ่งก็จะเป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เพราะว่าใกล้จะเริ่มทำการแข่งขันแล้ว หลายคนก็อาจจะเลิกติดตามไปแล้ว เพราะว่าสาวไทยเนี่ยตกรอบนะครับ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังติดตามอยู่ เพราะก็มีมันก็คือมันเป็นวอลเลย์บอลหญิงนะครับซึ่งแน่นอนเราก็จะได้ดูพัฒนาการของแต่ละทีมว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีทีม สอง ทีมจากเอเชียก็คือจีนญี่ปุ่นที่ต้องบอกว่าเขาจะอยู่หัวแถวในระดับโลกตลอดขณะที่ไทยเนี่ยก็ drop ลงไปเยอะ ส่วนเกาหลีใต้นี่คือไปแล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะคะแนนอันดับโลกน้อยมากๆ ก็จะมาดูความเคลื่อนไหวของทางการแข่งขัน top แปด ของ VNL สองพันยี่สิบห้า นิดนึง เพราะว่าคู่นี้เลยผมมองว่าน่าจะเป็นคู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือทีมที่ต้องบอกว่ามีนักกีฬาระดับความสูงมาเจอกันในความก็คือความสูงเฉลี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยดีอยู่แล้ว นั่นก็คือจีนแล้วก็โปแลนด์รอบแรกที่เจอกันมาเนี่ยก็คือจีนแพ้โปแลนด์หนึ่งต่อสามนะครับแล้วเอาจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีนัยยะที่น่าสนใจสำหรับทีมจีนที่เขาส่งนักกีฬาเด็กลงมาเยอะมากๆเลยทีเดียว แต่ว่ายังสามารถเข้า top แปด ได้ ก็คือก็ต้องชื่นชมนะครับว่านักกีฬาจีนเนี่ยคือคงจะเอามาเทียบกับทางฝั่งไทยไม่ได้ ทรัพยากรเขาเยอะเหลือเกิน ถ้าใครจำได้ย้อนไปเนี่ยสักอ่าน่าผมไม่แน่ใจว่ากี่ปี น่าจะประมาณสามหรือสี่ปี ประมาณสี่ปีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกลุ่มนี้หลายคนเลยที่มาเก็บตัวอยู่ที่อยู่ที่ไทยนานมากๆ ถ้าใครจำได้นะครับ แล้วก็มาเล่นซีเล็กประชาชนกอด้วย นั่นก็คือ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเขา ตอนนั้นมันจะมีแข่งอ่าไม่แน่ใจว่าเป็นชิงแชมป์เอเชียหรือว่าอะไรหรือไม่เขามาเล่นเนี่ยแล้วเขาก็ไปกลับ แล้วก็ซ้อมอยู่กับที่ประเทศไทย จากนั้นก็เล่นซีเล็กประชาชนกอยังมีถ่ายรูปกับทางปลื้มจิตเลย แต่บอกต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ทุกคน แต่มันมีหลายคนอยู่ในนั้นเลย ก็จากนั้นเขาก็ไปเล่น เอ วี ซี ครับด้วย ก็ก็คือบางส่วนนะครับไปเล่น เอ วี ซี ครับ ซึ่งกลุ่มเด็กจีนเนี่ยน่าจะน่าจะมาจากชุดนั้นน่าจะมาสัก สามสี่ คน ก็มาอยู่จนได้จนถึงตรงตรงนี้ แล้วนักกีฬาอายุน้อยจากชุดที่เขาได้แชมป์โลกมาด้วยแชมป์โลกในรุ่นเยาวชนนะครับก็มารวมกัน ซึ่งก็ถือว่าการคุมทีมของทางโค้ชของเขาคือเจ้าหยงเนี่ยทำดีนะครับไม่ถึงขนาดว่าเป็นชุดหลักซะทีเดียว ก็ดาวรุ่งอายุน้อยๆตัวเซตก็อายุน้อย ตัวตบหรืออะไรต่างๆ ก็อายุน้อยยังสู้ได้ขนาดนี้ อนาคตของจีนต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารุ่นเยาวชนเขาก็คว้าแชมป์โลกมา ก็ถือว่าเป็นการดวลกับกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางจีนแล้วก็โปแลนด์ที่มีนักกีฬาสูงทั้งคู่แล้วก็นักกีฬาของเขาด้วยความที่เป็นชาติมหาอำนาจเรื่องวอลเลย์บอลนะครับเขาก็จะมีเรื่อง passion แล้วก็มีเรื่องศักดิ์ศรีหรืออะไรต่างๆ แล้วเขาก็ทำกันเต็มที่ทีเดียว แน่นอนว่าฝั่งโปแลนด์เนี่ยนอกจากจะมีสตีเซียกแล้วก็ยังมีสมาเซกซึ่งดูๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าสตีเซียกเนี่ยเริ่มตีติดติดขัดขัดแล้วก็โดนปิดทางได้แต่สมาเซกนี่กลายเป็นว่าจับทางยากนะครับถึงแม้ว่าจะหายไปพักหนึ่งหลังจากที่มีการระบาดของโควิด พอเธอกลับมาเธอก็ยังทำได้ดี ส่วนทางจีนครับก็แน่นอนมีอู่เม่งเจียที่ทำผลงานได้ดีกลายเป็นเอสเลย หลังจากที่หลี่อิงอิงเนี่ยไม่อยู่มีอาการบาดเจ็บไปนะครับไม่ไม่ได้อยู่ใน VNL แต่ก็น่าสนใจเพราะว่า โดยรวมๆแล้วเนี่ยภาพรวมจีนก็คงจะเป็นรองทางโปแลนด์แล้วเป็นการเล่นในบ้านของโปแลนด์ด้วย เนี่ยครับนักกีฬาของเขาก็ กงซิงหยูเป็นกัปตันทีมครับ นี่ก็เป็นการเจอกันก่อนหน้านี้รอบแรกสนามแรกที่จีนซึ่งโปแลนด์เอาชนะไปได้ มาดู วี เอ็น แอล หญิงรอบ final นะครับ การประกบคู่ก็ตามนี้เลยอิตาลีเจอสหรัฐซึ่งดูแล้วสหรัฐน่าจะสู้อิตาลียาก แทบว่าคืออิตาลีปีนี้เหนือชั้นมากๆเลยนะครับ แล้วโปแลนด์จะเจอกับจีน ซึ่งถ้าใครชนะก็ไปเจอกันครับ สายล่างก็จะมีบราซิลเจอเยอรมันซึ่งเยอรมันปีนี้มาดูดีครับ ก็ถามว่าพลิกได้ไหมก็มีแต่อาจจะไม่เยอะผมมองว่าสัก เจ็ดสิบ สามสิบ สำหรับบราซิลกับเยอรมันส่วนญี่ปุ่นตุรกีอันนี้น่าสนใจ เพราะว่า ในรายชื่อในรอบนี้จะมีคารูตาซูด้วยแล้วก็มีทางวากัสด้วยสามารถสลับเอาคนไหนก็ได้ โปรแกรมการแข่งขันครับวันที่ ยี่สิบสาม อิตาลีเจอสหรัฐในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของไทยครับ คู่นี้นี่ก็อิตาลีถ้าชนะก็ได้สามเซตรวดนะครับได้ สามจุดเจ็ดเจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่งจุดสองเจ็ด สามต่อสอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเท่านั้นเองสหรัฐถ้าชนะนี่ สามเซตรวด สิบหกจุดสองสาม เลย สามต่อหนึ่ง ก็ สิบสามจุดเจ็ดสาม สามต่อสอง ก็ สิบเอ็ดจุดสองสาม เพราะอิตาลีนี่คะแนนเยอะมากนะครับ ส่วนโปแลนด์กับจีนอันดับเขาก็เบียดเบียดกันอยู่ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนตีหนึ่งครับ น่าสนใจ โปแลนด์ก็มี สามร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนญี่ปุ่นจีนก็มี สามร้อยห้าสิบสาม คะแนนเบียดกันมากถ้าชนะสามเซตรวดก็โปแลนด์ได้ เก้าจุดเจ็ดห้า สามต่อหนึ่ง เจ็ดจุดสองห้า สามต่อสอง สี่จุดเจ็ดห้า จีนถ้าชนะสามเซตรวดก็ สิบจุดสองห้า ครับ สามต่อหนึ่ง เจ็ดจุดเจ็ดห้า สามต่อสอง ห้าจุดสองห้า แล้วก็คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ ญี่ปุ่นเจอตุรกีอันดับห้ากับอันดับหกครับแหมไล่ๆกันเลย ซึ่งญี่ปุ่นถ้าชนะสามเซตรวดก็บวก เก้าจุดสี่สอง สามต่อหนึ่ง หกจุดเก้าสอง สามต่อสอง สี่จุดสี่สอง ขณะเดียวกันตุรกีถ้าชนะสามเซตรวดก็ สิบจุดห้าแปด สามต่อหนึ่ง แปดจุดศูนย์แปด สามต่อสอง ก็ ห้าจุดห้าแปด วันที่ ยี่สิบห้า ตอนตีหนึ่งครับบราซิลเยอรมันเยอรมันไม่ธรรมดานะครับปีนี้ บราซิลก็อยู่อันดับสองครับถ้าชนะสามเซตรวดก็บวก สองจุดหนึ่งสอง สามต่อหนึ่ง สามต่อสอง นี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เยอรมันก็อยู่อันดับสิบมีสองร้อยห้าสิบสี่ถ้าชนะสามเซตรวดนี่ สิบเจ็ดจุดแปดแปด เลย สามต่อหนึ่ง สิบห้าจุดสามแปด สามต่อสอง สิบสองจุดแปดแปด ก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับสำหรับทางแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ก็เชื่อว่าคงจะเชียร์ทีมจากเอเชียนี่แหละทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นส่วนผมก็เชียร์ทั้งสองทีมครับจีนกับญี่ปุ่นใครก็ได้เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นนี้น่าสนใจเราจะมาดูว่าระบบของเขาทำยังไงหรือเล่นอะไรยังไงคือ ก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเทียบไม่ได้เราเทียบไม่ได้จากญี่ปุ่นคือเทคนิคหรือแทคอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถเทียบได้กับทางญี่ปุ่นแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราสามารถเอาพยายามมาปรับใช้ให้กับเราให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าด้วยความที่รูปร่างมันเหมือนกันมันก็คงทำไม่ได้เป๊ะแบบเขาเพราะว่าเขาพื้นฐานดีตั้งแต่ยังเด็กแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็เอามาประยุกต์ใช้ได้พยายามเรื่องของเกมรับรับเสิร์ฟรับตบเนี่ยเราก็มาปรับปรุงเอามาทำให้ดีเหมือนเขาแล้วก็เรื่องของเกมเสิร์ฟก็น่าจะได้คือการยืนตำแหน่งแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเรื่องของการเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้ ด้วยที่เขามีบุคลากรเยอะแล้วก็อะไรดีกว่าเราเยอะแบบนี้ก็คงจะยาก ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ